ในดินแดนแอฟริกาตะวันตก อากาศอบอุ่นแผ่กระจายไปทั่วป่าไม้เขียวชอุ่ม เสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว สลับกับเสียงละเมียดของลม พัดผ่านยอดใบไม้ย้อยต่ำ สายน้ำไหลเอื่อยๆ จากลำธารเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ เด็กๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ คล้องแขนกันวิ่งเล่นรอดกองไฟ กลิ่นควันไฟไหม้และหม้อดินใบเก่า ซึ่งใช้ต้มน้ำสมุนไพรแสนอบอุ่น เติมเต็มบรรยากาศของค่ำคืนวันหนึ่ง ในวัฒนธรรมโบราณแห่งแอฟริกาตะวันตกนี้ ในค่ำคืนนี้ เรื่องเล่าของอนันซี แมงมุมเจ้าเล่ห์ที่ทุกชีวิตในหมู่บ้านต่างรู้จักดี จะถูกถ่ายทอดด้วยเสียงนุ่มลึกของยายบับบี้ หญิงชราผู้รอบรู้และเป็นที่เคารพ นางสวมผ้าคลุมสีครามที่มีลายผ้าท้องถิ่นทอด้วยมือ ความเปล่งปลั่งของดวงตาเฝ้าดูแสงไฟที่มอดดับทีละน้อย เสียงของเธอเหมือนเสียงกระซิบของลมในป่า เล่าเรื่องราวของอนันซี พร้อมกับสอดแทรกปัญญาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเจ้าเล่ห์และบทเรียนของชีวิต ย้อนกลับไปในสมัยโบราณ อนันซีไม่ใช่แค่แมงมุมทั่วไป เขาคือผู้ที่มีปัญญาและไหวพริบมากกว่าสรรพสิ่งในป่า อนันซีมีลักษณะเด่นด้วยขาทั้งแปดที่กางออกราวกับปีก และดวงตาฉลาดแหลมคม เปล่งประกายความเฉลียวฉลาด แม้เป็นแมงมุมตัวเล็ก แต่อนันซีสามารถเอาชนะอุปสรรคใหญ่ๆ และสร้างความเปลี่ยนแปลงในชุมชนของเขาได้ หมู่บ้านเล็กๆ นั้นถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำและภูเขาโบราณ ที่นี่ผู้คนใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม สวมใส่ผ้าฝ้ายทอมือ และเครื่องประดับจากวัสดุธรรมชาติ พวกเขาเชื่อในพลังของธรรมชาติ และเรื่องราวที่ย้ายผ่านรุ่นสู่รุ่น ผ่านการขับขานและบทกวี การดำรงชีวิตเป็นอย่างกลมกลืนกับดิน น้ำ ลม และไฟ ซึ่งช่วยปลูกฝังความเคารพต่อทุกชีวิต และสอนให้เห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ อย่างไรก็ตาม แม้ในความสงบสุขนี้ ปัญหายังคงเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เพราะความโลภและความเห็นแก่ตัวเริ่มแทรกซึมเข้ามา ประชาชนบางคนเริ่มหลงลืมบทสอนโบราณ เรื่องราวของอนันซีจึงไม่เพียงแค่เป็นนิทาน แต่เป็นกระจกที่ช่วยสะท้อนถึงการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง และความฉลาดที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อยากรู้ไหมว่าแมงมุมเจ้าเล่ห์ตัวนี้จะใช้ไหวพริบของเขาอย่างไร เมื่อหมู่บ้านเผชิญหน้ากับความท้าทายที่จะทดสอบว่าผู้ใดกันแน่ที่มีหัวใจกล้าหาญและจิตใจเปี่ยมด้วยปัญญา เรื่องราวที่จะเล่าในคืนนี้นั้น จะพาคุณเดินทางเข้าสู่โลกของอนันซี ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มเจ้าเล่ห์คือบทเรียนล้ำค่าเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ความอดทน และความเมตตาที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราเอง ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่ ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีถึงคำสอนที่ว่า ความจริงไม่เคยหายไปไหน แม้ผู้หลอกลวงจะพยายามปกปิดก็ตาม นั่นคือบทเรียนที่อนันซีสั่งสอนผ่านเล่ห์เหลี่ยมและการวางแผนที่เฉียบขาดของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็สอนให้รู้ว่า ความเจ้าเล่ห์ที่ไม่มีใจย่อมไม่อาจนำไปสู่ความสุขแท้จริง การครั้งหนึ่ง อนันซีต้องเผชิญกับการท้าทายที่แสนยากลำบาก เขาได้รับภารกิจที่ต้องรวบรวมเรื่องราวปัญญาของชาวป่า เพื่อป้องกันภัยร้ายที่จะเข้ามาครอบงำหมู่บ้าน หากเขาล้มเหลว หมู่บ้านอาจสูญเสียความเชื่อในกันและกัน สายใยแห่งชุมชนที่เคยอบอุ่นจะถูกตัดขาด และความวุ่นวายจะจ้องรอคอยทางเข้ามาแทนที่ความสงบ อนันซีเริ่มต้นด้วยการเยี่ยมเยียนสัตว์ต่างๆ ในป่า เขาเรียนรู้จากช้างผู้ใหญ่ ผู้มีความอดทน และนกร้องผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง แมงมุมเล่ห์เหลี่ยมคนนี้ไม่เคยหยุดถามคำถาม สำรวจความหมายของความยุติธรรม และค้นหาวิธีที่เหมาะสมที่สุดในรักษาสมดุลในชุมชนเล็กๆของเขา แต่ความท้าทายไม่ได้จบง่ายๆ เมื่อหนึ่งในสัตว์ผู้เป็นเพื่อนที่ดีของเขาถูกเข้าใจผิดและถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรม ชุมชนเริ่มสงสัยและแบ่งฝักฝ่าย อนันซีต้องเลือกว่าจะยืนหยัดในความจริง หรือใช้เล่ห์เหลี่ยมของเขาเพื่อชนะใจพวกเขาให้ได้ แม้ในยามมืดมน เขาเรียนรู้ว่าการพบความจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสงบและความไว้วางใจของทุกชีวิต ในที่สุดอนันซีค้นพบว่าบางครั้งการเจ้าเล่ห์ที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการหลอกลวง แต่คือความสามารถในการฟังและเข้าใจผู้อื่น การเปิดใจรับฟังความแตกต่าง และการใช้ปัญญาอย่างมีเมตตาเพื่อปกป้องชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืน เสียงหัวเราะที่เคยดังพร้อมกับรอยยิ้ม ค่อยๆ หวนกลับมาอีกครั้ง และหมู่บ้านได้เรียนรู้ว่า ความซื่อสัตย์และความรักเป็นสิ่งที่ไม่มีอาวุธใดในโลกนี้เอาชนะได้ ในค่ำคืนนี้เรื่องราวของอนันซีไม่ได้เป็นแค่ตำนานเก่าแก่ แต่มันยังคงมีชีวิตชีวาในหัวใจของเด็กๆ และผู้ใหญ่ที่ได้ฟัง และสอนไว้ในวิถีชีวิตที่สร้างสรรค์และเปี่ยมด้วยปัญญา ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลาหรือความเปลี่ยนแปลงใดๆ บทเรียนของอนันซียังคงสดใสเสมือนดวงดาวส่องแสงนำทางในมืดมิดของคืนแห่งชีวิต ที่ลึกซึ้งถึงหัวใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนที่มีความปรารถนาในสันติภาพ ความยุติธรรม และความรักอันไม่มีเงื่อนไข เมื่อดวงดาวเริ่มส่องประกาย และเปลวไฟในกองไฟลดลงทีละน้อย เสียงเมโลดี้ของขลุ่ยไม้ และการเต้นรำของเงามืดที่กระพริบผ่านโคนต้นไม้ เรียกร้องให้เด็กๆ ได้รู้จักความงดงาม และน่าเชื่อถือของเรื่องเล่าที่ส่งต่อจากปากสู่ปาก ซึ่งเป็นสมบัติที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย และในทุกเรื่องเล่าของอนันซี คือการเตือนใจให้เรารักษาความจริง ใจดีและปัญญาไว้ในทุกก้าวเดินของชีวิตเราเอง ตำนานนี้จึงไม่ได้สิ้นสุด แต่หมายถึงจุดเริ่มต้นของการเดินทางแห่งปัญญาและเมตตาที่ไม่มีวันหยุดนิ่งในโลกใบนี้ ในคืนนี้เรื่องราวของอนันซีได้เป็นเรื่องราวประสบการณ์สอนที่เติบโตขึ้นในหัวใจของทุกคน ผ่านกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงใด ๆ บทเรียนของอนันซียังคงสดใสเสมือนดวงดาวส่องแสงนำทางในมืดมิดของคืนแห่งชีวิต ที่ลึกซึ้งถึงหัวใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนที่มีความปรารถนาในสันติภาพ ความยุติธรรม และความรักอันไม่มีเงื่อนไข เมื่อดวงดาวเริ่มส่องประกาย และเปลวไฟในกองไฟลดลงทีละน้อย เสียงเมโลดี้ของขลุ่ยไม้ และการเต้นรำของเงามืดที่กระพริบผ่านโคนต้นไม้ เรียกร้องให้เด็กๆ ได้รู้จักความงดงาม และน่าเชื่อถือของเรื่องเล่าที่ส่งต่อจากปากสู่ปาก ซึ่งเป็นสมบัติที่ไม่หวั่นเสื่อมคลาย และในทุกเรื่องเล่าของอนันซี คือการเตือนใจให้เรารักษาความจริง ใจดีและปัญญาไว้ในทุกก้าวเดินของชีวิตเราเอง ตำนานนี้จึงไม่ได้สิ้นสุด แต่หมายถึงจุดเริ่มต้นของการเดินทางแห่งปัญญาและเมตตาที่ไม่มีวันหยุดนิ่งในโลกใบนี้